รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้รายการรักลูกถูกทางเรียนถามท่านเจ้าอาวาส วัดชิโนรสารามวรวิหาร ว่าเรื่องของชีวิตของ พระพุทธเจ้าตอนที่เสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าได้แสดงความกตัญญู ต่อมารดา มาหลายภพหลายชาติแล้วเพื่อจะเป็นกำลังใจสำหรับเด็กหลายๆคนที่กำลังนึกถึงว่าในเดือนสิงหาคม จะแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อคนที่มีความสำคัญต่อชีวิตคือคุณแม่ ลักษณะไหนได้บ้างค่ะ
ขอเจริญพร ในประเด็นเรื่องความกตัญญู ที่ พระโพธิสัตว์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปฏิบัติหรือแสดงออกมา ตามที่เรารู้ในคัมภีร์หรือตำรานั้น พระองค์ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใด ก็จะ ปฏิบัติตนตอบแทนคุณผู้บังเกิดเกล้าหรือผู้ให้ชีวิต เช่นในภพภูมิที่เป็น สัตว์เดรัจฉานเป็นช้าง ท่านก็ มีมารดาที่ไม่สมบูรณ์คือพิกลพิการทางสายตาก็หาผลไม้มาเลี้ยงดู แม้มา เสวยภพภูมิเป็นมนุษย์อย่างสุวรรณสาม ท่านก็ไม่ได้คำนึงถึงความยากลำบากแม้ขัดสนปัจจัยเครื่องยังชีพก็เสียสละและอดทนในการตอบแทนคุณมารดา บิดา ในภพล่าสุดนะเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังต้องปฏิบัติกตัญญูกตเวทิตาธรรมคือไปเทศนา โปรดพุทธบิดาโปรดพุทธมารดาก็จะเห็นว่าวิสัยของบัณฑิต จะไม่ทิ้งกตัญญูกตเวทิตาธรรมอย่างแน่นอนขอเจริญพร
คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความรู้สึกว่าเรื่องของการที่จะบังคับให้ลูกแสดงความกตัญญูกตเวทีนั้น มันก็เหมือนกับว่า สอนยากเหมือนกัน แต่ถ้านึกถึงว่ามันเป็นหน้าที่ของแม่เหมือนกันที่จะให้ลูกมีสิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิต มงคลข้อหนึ่งใน38ประการก็คือการเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคุณแม่นะคะ ที่จะให้ลูกได้แสดงถึงความรู้สึกกตัญญูกตเวทีเพื่อตัวของลูกเองที่จะมีมงคลของชีวิต พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง